โอ้ ลูกสาวหล่าเป็นไดลูก เป็นไดแต้ม น้องแต้มเป็นไดลูก นี่หล่าเป็นได เบิ่งกันนะลูก ให้แม่เบิ่งนำแหน่ ให้แม่เบิ่งแหน่ ให้กันนะลูก แม่เบิ่งขาดู อย่างอสิ อย่างอสิ อย่างอ เออ เหยียดไป เหยียดไปจังซี่ เหยียดไปจังซี่ เหยียดไปจังซี่ตั๊วลูก เซาบวมแล้วตั๊วนี้ เซาบวมแน่แล้ว โอ้ย มื้อวานบวมคักกว่านี้ บัดนี้พี่น้อง บัดนี้ยุบแล้วนี่ ถืกยา โอ้ โอ้ คักแน่อีหล่า โอ้ย ลูกสาว ลูกสาวถืกรถชนติลูก อีหล่าถืกรถชน ขาหักเลย ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ขาหักเลยติลูก โอ้ย เจ็บบ่ลูก เจ็บบ่ ขอมือหน่อย ขอบ่ได้เด้บัดนี้ เพิ่นเจ็บมือ ยกบ่ได้ <laughs> เจ็บบ่ เอาแงกแงกแงกเลยสิล่ะ โอ้ย ตะลิโตนลูกสาวข่อยเด้ รถเหยียบขาหักนั่นล่ะ เบิ่ง เบิ่งที่แม่เป่าให้ อมพูลู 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 คนบ่ฮู้มันเจ็บ เพียง หาย อมพูลู คนบ่ฮู้มันเจ็บ เพียง หาย อมพูลู คนบ่ฮู้มันเจ็บ เพียง หาย <laughs> หายแล้วจ้า หายแล้ว ยุบแล้ว มื้อวานนี่ไข้คักพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ไข้บวมจนว่า พาไปฉีดยา หมอดึกเอาซะสามเข็ม สามเข็ม ขาก็บวมเลย บวมไปเบิด บอกว่าอย่าให้แล่นนำรถ อย่าแล่นนำรถว่าเด้ว่า บอกบ่ฟังหลาย เป็นไดบัด เป็นจั่งใดบัด เจ็บคักแม่นบ่ เจ็บคักแม่นบ่ เจ็บจังเลย วันนี้หายแล้ว วันนี้หายแล้วค่ะ วันนี้หายแล้วค่ะ หายเจ็บแล้ว จ้ะล่ะ โอ้ย ลูกสาวนี่ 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 รถตำ โอ้ย จิล่ะ ยังบ่หลบดีๆ หลบรถอะ หึ ไม่ไกลทาง มันบ่หลบรถดีๆ นะ หึ มากันน่ะ หม่องนี้ยังไข่อยู่นี่ บวมอยู่ นี่ก็บวม บวมลดลงแล้ว บวมหลายเติบแล้ว มื้อวานนี่เป่งเลยมื้อวานนี่ เอาจะว่าตัวนี้ไข่ขึ้นเบิดติล่ะ โอ้ย น่าสงสารจังเลยลูกสาว จังเลย น่าสงสารจังเลยลูกสาวแม่ เจ็บบ่ลูก เจ็บ รถเหยียบแล้วบ่แล้ว เขาแล่นมากัดตื่มอีกติล่ะ โอ้ย เป็นตาหน่ายเนาะล่ะเนาะ บ่ไหว บ่ไหวเนาะล่ะ เบิ่งอีหล่าเด้อ อีหล่าถืกรถเหยียบบ่ได้ยังมากัดอีหล่าอยู่เนาะล่ะ หมานี่เนาะ จี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หนูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันนะ สวัสดีได้บ่ เอา สวัสดีค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ่ยกเลยพี่น้อง แต่เก่านี่ยกได้บอกหวัดดี สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว <laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะ ยก อ่ะ ยกว่าได้ อ่ะ ยก ยก สวัสดีค่ะ โอ้ย อีหล่าเก็บไหมลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ พุ่น น้องสาว ให้กำลังใจทั้งเตียง ตากี เอ้า หันหน้าหนีไปไสวันเถาะ นั่นล่ะ หาแต้มก็ได้ นั่นล่ะ แต้มก็ได้ นั่นล่ะ ตากี ตากี้ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ ตากี้ ตากี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ